โอ้บ่าวสกลหยังเนาะครับเนาะ
โอ้โหสวัสดีครับ โอ้ยมาพอดีเลย ออกแล้วพี่น้องเงินเดือนเดือนธันวานะครับ โอ้พอดีเอามาก็สิได้โชว์พี่น้อง โอ้เดือนนี้รายการฮักหลายหลายครับ พี่น้อง มีฮักอีกอย่างหนึ่งเข้ามานะครับ เข้าหอดึกนะครับ โดนไปแล้วนะครับ เข้าหอบ่เกินหกทุ่มพี่น้อง โดนฮักไปแล้วมามาพี่เฮาบัดนี้มาเบิ่งรายละเอียดครับผม เดือนนี้เป็นเดือนธันวาเด้อครับผมอ่าเดือนธันวานะครับ ค่าเลี้ยงยังอยู่ซ้ำเก่าเด้อพี่น้องสองหมื่นหกพันสี่ร้อยเหรียญไต้หวันเนาะ เดี๋ยวปีหน้ารอลุ้นว่าเงินตรงนี้นะครับ เลขตรงนี้จะขึ้นบ่จากสองหมื่นหกพันสี่ร้อยเหรียญนะครับ เพิ่นบอกว่าปีหน้ามันจะขึ้น นี่ละปีเดือนนี้ละนี่มกรานี่มันขึ้นเป็นสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเหรียญเนาะนะครับอ่ะมาเบิ่งวันนี้ ค่าแรงนะครับนี่ เงินล่วงเวลานะครับนี่ได้อยู่สามพันแปดร้อยสามสิบสองเหรียญนะครับอันกรุณาอธิบายนี่บ่รู้ว่าอย่างครับ อันนี้รายการฮักเด้อพี่น้องแปดร้อยสามสิบสามอ่าจำนวนทั้งหมดนะครับสามพันสามหมื่นหนึ่งพันหกสิบห้านะครับ อันนี้คือจำนวนเงินที่ได้นะครับ บัดนี้ลงมาจากนี้รายการฮักนี่นี่เริ่มจากประกันสุขภาพสุขภาพจำนวนเงินที่ถูกหักนะครับ ผมประกันสุขภาพอยู่ที่ สี่ร้อยเก้า นะครับ ประกันสังคม ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ เงินภาษี เงินภาษีเงินได้นี่ผมโดนหักพี่น้อง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม บาท อยู่ในนี้นะสิรวมหักค่าเข้าหอดึกนำเขาว่านะครับ ค่าอาหารที่พักนะครับ สองพันห้าร้อย แล้วก็เงินยืมผมยืม สามพัน นะครับจะได้ยืม สามพัน สรุปแล้วเงินที่ได้ผมได้อยู่ หมื่นแปดพัน พี่น้อง หมื่นแปดพัน นะครับก็อ่าเดี๋ยวคลิปนี้เล่าเรื่องอันนี้อีกเรื่องที่ผมสิเก็บกระเป๋าเนาะพี่น้อง เรื่องสิเก็บกระเป๋าก็คือว่า ผมสิได้ย้ายออกไปอยู่ข้างนอกนะพี่น้องย้ายเพราะว่าได้ยินว่ามีแรงงานไทยมาอีกอยู่อ๋อมันบ่บ่มีที่อยู่นะครับ คนบ่พอกันก็เลยว่าสิได้ย้ายไปข้างนอก อ่า ที่ผมบอกว่าสิได้เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าบ่ได้กลับไทยเด้อพี่น้อง อ่าก็โอเคครับ สู้คือเก่านะครับ ตอนนี้วันวันนี้วันที่เจ็ดมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนตามนั้นครับผม สวัสดีครับ โอเคครับผมอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมนิดนึงนะครับกะอ่าผู้ที่จะได้ออกไปอยู่ข้างนอกนะครับกะแบบมีประมาณยี่สิบกว่าท่าน แต่ว่าตอนนี้ อ่ารายชื่อเพิ่นเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่ามีสิบท่านที่บ่ได้ออกไปอยู่ข้างนอกนะครับ แต่ว่าหนึ่งในนั้นผมมีผมนะครับ ก็เลยต้องได้ออกไปอยู่หอนอก ตอนนี้ยังบ่รู้นะครับว่าหอเป็นแบบใดอะไรยังไงนะครับ แต่ก็เพิ่นว่าดีกว่าอยู่หอในแน่นอนนี่ครับหอในอยู่ด้านหลังผมนี้ครับหอเป็นหอภายในโรงงานนะครับผมอ่าโอเคครับก็ถ้าใครมีอีหยังบ่เข้าใจนะครับคอมเมนต์มาถามบ่าวสกลได้นะครับผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะหาเวลาตอบให้เด้อพี่น้องเด้อโอเคครับ สวัสดีครับ